มาเล่าให้เราฟังแล้วถึงที่มาที่ไป เดี๋ยวขออนุญาตไปลงรายละเอียดลึกเลย ซึ่งวันนี้คุณเอกรัตน์นะคะเตรียมข้อมูลมาเพียบแน่นเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอกรัตน์ ฐิติมาศประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพตัวใหม่ของ AIA นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเราตั้งใจออกแบบมาอย่างดี เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับ ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่า AIA Health Happy นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลของผลิตภัณฑ์ผมขอเกริ่นสั้นๆนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของตลาดประกันสุขภาพ รวมถึงผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพที่ AIA มีอยู่และเพิ่งออกมาก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบมาแล้ว ประกันสุขภาพเป็นตลาดที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนหนึ่งเองเพราะว่าผู้คนหันมาสนใจในเรื่องของการทำประกันสุขภาพมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาจากการที่ค่าใช้จ่ายในด้านการรักษาทางการแพทย์สูงขึ้น หรือบางทีคนก็เข้าใจมากขึ้นว่าถ้าเราได้รับ เข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องอย่างดี แล้วก็รวดเร็ว โอกาสที่จะหายจากโรคร้าย โอกาสที่จะรักษาตัวให้ดีก็ยิ่งดียิ่งขึ้น นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา 2 ปีที่ผ่านมา AIA ก็มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพของเราให้ตอบโจทย์ความต้องการใหม่ๆของลูกค้ามากขึ้น มองย้อนกลับไป 2 ปีจำตรงนี้กันได้ไหมครับ ปี 2018 นะครับ ผลิตภัณฑ์สุขภาพตัวใหม่ของเราในปีนั้นคือ AIA H&S Extra นะครับ ออกมาภายใต้ tagline ที่บอกว่าเบิกได้หายห่วงแม้เป็นผู้ป่วยนอกนะครับ เป็นประกันสุขภาพแบบแยกจ่ายตามรายการ โดยมีจุดเด่น 2 จุดนะครับ จุดแรกคือมีความคุ้มครองผู้ป่วยนอก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพตัวแรกของ AIA เลยที่มากับ OPD นะครับ ตัวที่จุดเด่นข้อที่ 2 คือมีโบนัสเงินคืนถ้าไม่มีเคลมนะครับ สูงสุดถึง 24% ก็เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแล้วผู้บริโภคค่อนข้างชอบกันมากเลยนะครับ นั่นปี 2018 ผ่านไปนะครับ ปี 2019 ตัวนี้เพิ่งใหม่น่าจะจำกันได้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ A&A Infinite Care คุ้มครองสูงครอบคลุมทั่วโลกดูแลทุกระดับการรักษา นะครับ ประกันตัวนี้เป็นประกันแบบเหมาจ่าย ความคุ้มครองสูงมาก สูงสุดถึง 120 ล้านนะครับ ซึ่งเป็นความคุ้มครองที่สูงที่สุดในตลาด โดยมีจุดเด่นหลักๆ ถ้าผมเลือกมาไฮไลท์อาจจะมี 3 จุดนะครับ จุดแรกคือคุ้มครองทั่วโลก เป็นประกันที่มีความคุ้มครองสูงนะครับ เกิดมีปัญหาเจ็บป่วยหนักเป็นโรคร้ายแรง ต้องการการรักษาที่ดีที่สุดไม่ว่าจุดไหนของโลกนะครับ ก็สามารถเอาประกันตัวนี้ใช้ความคุ้มครองเดินทางไปรักษาได้นะครับ ข้อที่ 2 ของประกันตัวนี้นะครับ เป็นการครอบคลุมทุกขั้นตอนนะครับ มาตั้งแต่การป้องกัน การตรวจ การรักษาจนกระทั่งการฟื้นฟูนะครับสำหรับแผน 120 ล้านก็มีการคุ้มครองเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันมีเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ และจุดเด่นข้อที่ 3 ของ AIA Infinite Care คือมากับบริการของ Medix นะครับ เป็นผู้ช่วยทางการแพทย์ บริการผู้ช่วยส่วนบุคคลทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจ็บป่วยบางทีมีวงเงินคุ้มครองสูงแล้วนะครับ เจ็บป่วยขึ้นมาไม่รู้ว่าจะรักษายังไง option คืออะไรบ้างจะไปหาคุณหมอที่ไหน ทั้งโลกนี้เนี่ยแพทย์ที่เก่งอยู่ที่ไหน สถาบันการรักษาที่เก่งอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็มีบริการจาก Medix ที่คอยช่วยเหลือดูแลท่าน ไม่ใช่แค่ให้ความเห็นที่2นะครับ แต่ตามดูแลจนกระทั่งท่านหายนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น 2 ตัวที่ออกมาปี 2018 ปี 2019 แล้วก็เสียงตอบรับดีมาก เราก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ ปี 2020 เนี่ย ถ้าจะทำอีกสักตัวหนึ่ง ทำยังไงดีนะครับ เพราะนอกจาก 2 ตัวนี้แล้วใน AIA เองเราก็มีผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีสุดในการมองหาประกันสุขภาพใหม่ ก็คือการถามผู้บริโภคก่อนว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันรวมถึง 2 ตัวใหม่ของเราเนี่ยยังขาดอะไร มีอะไรอีกที่เขาต้องการแล้วที่เรามีอยู่อาจจะยังตอบโจทย์ไม่ได้ นะครับ เราก็เลยทำการ survey ทำ focus group คุยกับผู้บริโภคค่อนข้างเยอะนะครับในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาในปีนี้ เดี๋ยวผมเลือกคอมเมนต์หลักๆที่เราได้ยินกันเยอะมากเลยเวลาเราพูดถึงประกันสุขภาพนะครับ ข้อแรก บอกว่าที่ AIA มีเนี่ย มันดีมากแหละนะครับ ถ้าจะเติมอีกอันอยากได้แบบความคุ้มครองสูง แต่เอาแค่ในประเทศก็พอ นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ได้สะดวกนักในการวางแผนเดินทางรักษาต่างประเทศ แล้วก็หลายๆท่านก็เชื่อมั่นในศักยภาพของระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลในประเทศไทย นะครับ บอกว่าวิทยาการทางการแพทย์เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยก็ก้าวหน้าขึ้นแล้ว ขอความคุ้มครองสูง แต่เน้นรักษาในประเทศละกัน มันก็จะถูกลงหน่อยนะครับ คอมเมนต์อันที่2ที่ได้ยินมาค่อนข้างเยอะนะครับ คือถ้าจะทำอีกสักตัวขอแบบเหมาจ่ายละกันนะครับ แต่เหมาจ่ายในแง่ IPD อย่างเดียวยังไม่พอนะครับ บางที ผู้ป่วยยังต้อง follow up กับหมอยังต้องมีการรักษาต่อเนื่องหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว เพราะฉะนั้นทำยังไงดีที่มันไม่ได้เหมาจ่ายแค่ตอนนอนโรงพยาบาล แต่มันจะมีการรักษาต่อเนื่องตามมาหรือบางทีเกิดป่วยเป็นโรคไตต้องล้างไตโอ้โหอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง เกิดเป็นมะเร็งจะต้องทำรังสีบำบัดทำเคมีบำบัดทำยังไงให้แผนประกันสามารถคุ้มครองตรงนั้นด้วยนะครับแบบเหมาจ่าย Insight อันที่ 3 ที่เราได้มานะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคร้ายแรงนะครับบางทีคนเราซื้อประกันสุขภาพเราอาจจะซื้อแผน1ล้านแผน2ล้านแผน3ล้านนะครับซึ่ง ครอบคลุมเพียงพอสำหรับการเจ็บป่วยที่ไม่ได้รุนแรงนักนะครับแต่เวลาที่เกิดโรคร้ายแรงขึ้นเป็นสโตรกต้องทำบายพาสต้องทำอะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเลยทำให้ประกันสุขภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจจะไม่เพียงพอนะครับแล้วถามว่าทำไมไม่ซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเอาไว้บอกโหซื้อเผื่อไว้เยอะมันก็แพง นะครับอยากซื้อในระดับที่เหมาะสมไว้ในการรักษาตัวแบบปกตินะครับแต่ว่าใช่มันยังมีปัญหาว่าเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเหล่านั้นอาจจะยังไม่พอ อยากจะหาประกันที่ทำยังไงให้มันช่วยตอบโจทย์นี้อีกนิดนึง นะครับ feedback สุดท้ายนะครับหลายๆคนที่ คุยมาบอกว่าชอบความคุ้มนะครับเป็นไปได้ไหมที่ทำยังไงให้แบบประกันให้มากกว่าความคุ้มครอง เดี๋ยวเราก็จะทำให้เห็นนะครับว่า AIA ออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไงให้ตอบโจทย์หลักๆที่เราได้ยินมา4ข้อนี้นะครับฉะนั้นกลับไปเรามี AIA H&S Extra ในปี 2018 เรามี AIA Infinite Care ในปี 2019 วันนี้เราเลยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับภายใต้ชื่อ AIA Health Happy ในปี 2020 โดยใช้ tagline ที่ว่าเหมาเบิ้ลคุ้มนะครับงั้นเราก็จะมีแล้วเรามีตั้งแต่เบิกได้หายห่วงแม้เป็นผู้ป่วยนอกคุ้มครองสูงครอบคลุมทั่วโลกดูแลทุกระดับการรักษาวันนี้เรามาดูกันว่าเหมาเบิ้ลคุ้มเป็นยังไง นะครับเริ่มต้นกันเลยนะเดี๋ยวผมไป ทีละอันเริ่มเหมาตามด้วยเบิ้ลตามด้วยคุ้มนะครับ เหมานะครับ เราได้ยินกันมาเยอะแล้วว่าคนบอกว่าถ้าจะขอประกันสุขภาพอีกสักตัวขอแบบเหมาจ่ายนะครับตัวนี้เราดีไซน์ออกมาว่าเป็นผลประโยชน์เหมาจ่ายนะครับคุ้มครองสูงอย่างที่คนอยากได้เลยสูงสุด25ล้านต่อรอบปีนะครับแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินต่อการเข้าพักในแต่ละครั้ง ซึ่งหมายความว่าซื้อแผนที่คุ้มครอง25ล้านแอดมิดครั้งหนึ่งก็ใช้ได้สูงสุด25ล้านเลย นะครับ ผมขอขยายความนิดหนึ่งเวลาเราพูดถึงคำว่าเหมานะครับถามว่าเอ๊ะเหมาเนี่ยเหมาอะไรบ้างนะครับต้องบอกเราออกแบบประกันตัวนี้มาให้เหมาเรียกได้ว่าเกือบจะทุกอย่างแล้วล่ะครับมาดูกันว่าอย่างเช่นกรณีผู้ป่วยในนะครับค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยหรือบำบัดรักษานะครับค่าทำศัลยกรรมหัตถกรรมต่างๆนะครับรวมถึงค่าบริการทางพยาบาลด้วยบางทีเราเข้านอนเป็นผู้ป่วยในนะครับก็จะมีพยาบาลดูแลเราในแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายซึ่งตรงนี้ก็เหมาจ่ายอยู่ในวงเงินด้วยนะครับนอกจากนั้นตอบโจทย์ที่ทุกคนอยากได้นะครับในกรณีที่ไม่ต้องพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ 1. ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยภายใน30วันรวมถึงก่อนเข้าเป็นผู้ป่วยในนะครับบางทีไม่ได้เข้านอนโรงพยาบาลทันทีนะครับมีการตรวจทำโน่นทำนี่ก่อนก็ทีหลังเข้าเป็นผู้ป่วยในปุ๊บค่าใช้จ่ายในตอนแรกเก็บไว้สามารถมาเคลมประกันตัวนี้ได้นะครับตัวที่2ที่คนขอมานะครับก็จะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องภายใน30วันหลังจากออกจากการรักษาตัวจากการเป็นผู้ป่วยในนะครับอันนี้ จำกัด2ครั้งต่อการเข้าเป็นผู้ป่วยในครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่าเป็นแบบเหมาจ่ายเหมือนกันในกรณีนอนโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บคุณหมอนัดมามีการรักษาต่อเนื่องสามารถใช้วงเงินแบบเหมาจ่ายตรงนั้นได้ นะครับที่3อันที่4คือที่คนขอมาค่อนข้างเยอะนะครับในกรณีโชคร้ายเป็นไตวายเรื้อรังนะครับต้องมีการล้างไตต่อไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งตัวนี้ครอบคลุมอยู่ในวงเงินเหมาจ่าย รวมถึงในกรณีที่ต้องรักษาโรคมะเร็งนะครับใช้รังสีรักษาใช้ ทำคีโมนะครับรวมถึงนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Target Therapy Immunotherapy ทุกอย่างอยู่ในวงเงินเหมาจ่ายเรียบร้อยนะครับทุกท่านก็จะได้เห็นได้ว่าการเจ็บป่วยนะครับเข้านอนโรงพยาบาลการเจ็บป่วยใหญ่ๆเกือบทุกอย่างเนี่ยเราทำมาในอยู่รูปแบบของการเหมาจ่ายเรียบร้อยแล้ว บางทีนักข่าวที่นี่ มีความรู้ทางด้านประกันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเวลาสัมภาษณ์ก็จะถามว่าแล้วอะไรไม่เหมานะครับเอาให้ดูเลยดีกว่า นะครับมีไม่กี่อย่างที่เราขอแยกไว้ว่ายังเป็นแยกจ่ายตามรายการซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับแผนความคุ้มครองของประกัน นะครับสำหรับ AIA Health Happy จะมีอยู่4แผนด้วยกันนะครับคุ้มครองสูงสุดที่1ล้าน5ล้าน15ล้านและ25ล้านบาทนะครับสิ่งที่เราขอแยกไว้ตามรายการเนี่ยหลักๆมีไม่กี่อย่างเองครับคืออย่างแรกคือค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการของโรงพยาบาลในแต่ละวันนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะเป็น วงเงินผลประโยชน์ก็จะเป็นไปตามแผนนะครับยกเว้นในกรณี ICU เหมาจ่ายให้นะครับ ลำดับที่2คือค่าแพทย์ตรวจรักษาในโรงพยาบาลต่อวันอันนี้เราก็ขอแยกไว้ ถามว่าทำไมเราขอแยก2รายการนี้ไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าห้อง เพราะค่าห้องมันขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะครับบางคนเข้ารักษาโรงพยาบาลอยากนอนห้องสวีทบางคนอยากนอนห้องธรรมดานะครับการที่เราแยกค่าห้องเอาไว้เป็นการทำให้ราคาประกันซึ่งเดี๋ยวท่านจะได้เห็นตอนจบนะครับว่าเบี้ยประกันตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นเบี้ยประกันที่เข้าถึงได้นะครับ competitive มากๆแล้วก็ทำให้หลายๆคนสามารถซื้อประกันแบบนี้ได้ คำถามอีกคำถามหนึ่งOPD มีไหมนะครับสำหรับประกันความคุ้มครองผู้ป่วยนอกเรามีให้เหมือนกันนะครับขอวางไว้ที่แผน25ล้านละกันนะครับที่แผน25ล้านมี OPD ที่ใส่ไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรักษา OPD ได้สูงสุด30ครั้งต่อรอบปีกรมธรรม์นะครับแล้วแต่ละครั้งมีความคุ้มครองอยู่ที่ 2,000 บาท นะครับใส่ไว้ที่แผนสูงหน่อยเพื่อทำให้แผนแรกๆแผน1ถึงแผน3เนี่ยราคาเรียกได้ว่ายังสามารถเข้าถึงได้นะครับ นี่เป็นภาพรวมของคำว่าเหมานะครับคราวนี้เรามาดูทีเด็ดของเราดีกว่าว่าคำว่าเบิ้ลนะครับเบิ้ลหมายความว่ายังไงนะครับเบิ้ลเราบอกว่ากรณีที่เป็นโรคร้ายแรงครั้งแรกผลประโยชน์สูงสุดเพิ่มเป็น2เท่าและเพิ่มให้ถึง4ปีกรมธรรม์นะครับเรามาลองดูกันเมื่อกี้เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ Health Happy มี4แผนใช่ไหมครับ1ล้าน5ล้าน15ล้าน25ล้าน สมมุติว่า ลูกค้าท่านหนึ่งเลือกแผน5ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เลือกแผน5ล้านเนี่ยความคุ้มครองสูงสุดในแต่ละปีมันก็จะเป็นที่5ล้านบาท ใช่ไหมครับสมมุตินี่เป็นรอบปีกรมธรรม์นะครับสมมุติว่าโชคร้ายปีที่2มีการไปตรวจชิ้นเนื้อแล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งระยะลุกลามเป็นโรคร้ายแรงตัวหนึ่ง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับแผนประกัน AIA Health Happy คือเราจะเบิ้ลความคุ้มครองให้ทันที นะครับและไม่ได้เบิ้ลในปีเดียวนะครับเบิ้ล4ปีกรมธรรม์ อันนี้ทำให้ผู้ป่วยนะครับผู้เอาประกันสามารถมั่นใจได้เลยว่าในปีที่เขาต้องการความคุ้มครองมากในปีที่ต้องใช้เงินในการรักษามากเขาจะมีผลประโยชน์จากประกันมากพอและไม่ได้มีแค่ปีเดียวเพราะว่าโรคร้ายแรงบางอันมันต้องมีการ follow up มีการบางทีต้องมีการรักษาต่อเนื่องบางทีร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะเกิดโรคอะไรตามมาได้ เราเบิ้ลให้ทันทีถึง4ปี นะครับเรียกได้ว่าคุ้มครองได้อย่างดี โรคร้ายแรงรวมถึงอะไรบ้างนะครับโรคร้ายแรงเราจัดให้6กลุ่มโรคร้ายแรงเลยเรียกว่า โรคร้ายแรงยอดฮิตในประเทศไทยนะครับอยู่ในนี้หมดไม่ว่าจะเป็น acute heart attack นะครับคนก็เริ่มเป็นเยอะนะครับ stroke นะครับมะเร็งในระยะลุกลามนะครับนอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำ bypass การต้องเปลี่ยนอวัยวะหรือไขกระดูกนะครับการผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ aorta ทุกอย่าง เรียกได้ว่าโรคร้ายแรงยอดฮิตเนี่ยเป็นปุ๊บเบิ้ลความคุ้มครองทันที จุดหนึ่ง อีกจุดที่ผมอยากไฮไลท์นิดหนึ่งนะครับคือสูงสุด1ครั้งต่อ1โรคร้ายแรงนะครับกรณีโชคร้ายนิดนึง ปีนั้นเป็นมะเร็ง พอมาถึงตรงนี้นะครับเกิดเป็นสโตรกอีกเป็นอีกก็เบิ้ลอีกนะครับเพราะฉะนั้น6โรคร้ายแรงคูณ4เข้าไปเบิ้ลได้สูงสุด24ปีต้องเป็นแค่ต่อๆกันนิดนึงนะครับ ตัวที่เรายกเว้นไว้นิดนึงนะครับคือในแต่ละกลุ่มโรคร้ายแรงเราจะเบิ้ลได้แค่ครั้งเดียวนะครับนี่เป็นที่มาของบอกว่าในกรณีเป็นโรคร้ายแรงครั้งแรกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมะเร็งครั้งแรกเราได้ทำการเบิ้ลปุ๊บนะครับเกิดโชคร้ายจริงๆเป็นมะเร็งอีกครั้งในอนาคตมันจะไม่ได้เบิ้ลในส่วนของโรคมะเร็งนั้นแล้ว นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีข้อดีนิดหนึ่งนะครับบางทีบางคนที่เรียกได้ว่าโชคร้ายจริงๆสมมติดูตัวอย่างในเคสนี้นะครับทำความคุ้มครองไว้5ล้านนะครับ เกิดโรคมะเร็งเลยได้รับการเบิ้ลความคุ้มครองในปีที่2สมมุติว่าก่อนที่เขาจะเกิดโรคมะเร็งเนี่ยถึงจุดประมาณตรงนี้เขาใช้ประกันครบแล้วสมมติโอ้โหปีนั้นเนี่ยเจ็บหนักจริงๆนะครับเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายไปแล้ว6ล้านบาท ความคุ้มครองมีอยู่5ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นประกันคุ้มครอง5ล้านจ่ายเองไปแล้วล้านบาท พอกลางปีเป็นมะเร็งความคุ้มครองคูณ2เป็น10ล้าน AIA ตามกลับไปจ่ายให้นะครับในที่ควักกระเป๋าไปเองแล้วล้านหนึ่งเพราะถือว่าปีนั้นเราเบิ้ลความคุ้มครองให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าประกันตัวนี้เนี่ยเป็นโรคร้ายแรงเราก็ตามคุ้มครองให้นะครับ สุดท้ายคำว่าคุ้มนะครับที่บอกว่าอยากได้มากกว่าประกัน นะครับดูว่าเราจัดอะไรให้นะครับเรามีส่วนลด AIA Vitality สูงสุด 15% พร้อมกับบริการดูแลผู้ป่วยรายบุคคลโดย Medix ใส่เข้ามาในประกันตัวนี้ด้วย สำหรับ AIA Vitality นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้นะครับน่าจะคุ้นเคยกับ AIA Vitality ของเราเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าร่วมโครงการ AIA Vitality เปลี่ยนพฤติกรรมดูแลสุขภาพกันให้ดีขึ้นนะครับได้คะแนนได้สถานะแล้วกลับมาในรูปแบบของส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุด 15% อาจจะไม่เยอะนักถ้าอายุยังน้อยแต่พอยิ่งอายุเยอะนะครับเบี้ยประกันเริ่มสูงขึ้น 15% นี่ถือว่าสูงมากนะครับรวมถึงยังได้รับสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์มากมายจากพันธมิตรของ AIA ด้วย อีกตัวที่เป็นไฮไลท์อันนี้ต้องพูดถึงนิดหนึ่ง Medix นะครับ สำหรับ Medix เนี่ยเราใส่ไว้ที่แผน15ล้านและ25ล้านนะครับวงเงินสูงสามารถเลือก ทำการรักษาได้ในหลายรูปแบบ บริการของ Medix ที่เป็นบริการดูแลผู้ป่วยรายบุคคลจะช่วยให้คำแนะนำได้ว่าควรทำการรักษาแบบไหนคุณหมอท่านไหนเก่งโรงพยาบาลท่านไหนเก่งนะครับเพื่อให้สามารถ ผู้ป่วยสามารถเลือกการรักษาที่เหมาะกับตนเองได้ดีที่สุด15ล้าน25ล้านแผน Medix ที่เราใส่มาคุ้มครอง21กลุ่มโรคนะครับเรียกได้ว่าเกือบทุกอย่างที่คิดได้ ตับไตปอดตาหัวใจนะครับครอบคลุมทุกอย่างต้องบอกว่า21กลุ่มโรคเนี่ยเทียบเท่า Infinite Care นะครับเรียกได้ว่าเทียบเท่าแผนบนของเราเลย คราวนี้ก็ได้เห็นไปเยอะแล้วนะครับเราได้เห็นว่าเหมาว่าเกือบทุกอย่างเราโหลดเอาไว้ในแบบเหมาจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับนอนโรงพยาบาลแต่ละทีจะได้คลายความกังวล เราบอกว่าเบิ้ลนะครับที่ทุกคนกังวลว่าเป็นโรคร้ายแรงความคุ้มครองของประกันจะไม่พอเพราะฉะนั้นเราเบิ้ลให้เรียบร้อยในกรณีที่ถ้าเป็นโรคร้ายแรง6กลุ่มโรคนะครับเราก็บอกว่าคุ้มเป็นมากกว่าประกันไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือให้สมาชิกหันมาดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นพร้อมรับส่วนลดสูงสุด 15% นะครับรวมกับ Medic ซึ่งเวลาเกิดปัญหาใหญ่ๆเจ็บปวดร้ายแรงขึ้นมานะครับเรามีคนคอยดูแลอยู่ คำถามหลายๆท่านที่จะถามคือแพงไหม นะครับแพงแค่ไหน เรามาดูราคากันดูไหมครับเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นประกันที่เราตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้คนส่วนใหญ่สามารถซื้อได้นะครับ ตารางเบี้ยประกันโดยย่อนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันตัวเลขมันเยอะเพราะว่า จะนั่งอ่านทั้งหมดก็ใช้เวลามากเกินไปกว่าสายตาดูคนในห้องนี้นี่อายุน่าจะประมาณ30ต้นๆกันเนาะ งั้นเราเอา30ต้นๆมาเป็นตัวอย่างนะครับเรามานั่งดูกันตัวอย่างเพศชายก่อนนะครับแผน2คุ้มครองสูงสุด5ล้านบาทนะครับอายุ30ต้นๆเบี้ยยังไม่ถึง 20,000 เลย นะครับเบี้ยอยู่ที่ 18,000 กว่าๆตกประมาณเดือนละ 1,500 เอง นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้แพงมากคนสามารถเข้าถึงได้ และอย่าลืมว่า5ล้านเป็นโรคร้ายแรงเบิ้ลเป็น10ล้านนะครับเพราะฉะนั้นความคุ้มครองเรียกได้ว่าเราโหลดให้ในแผนประกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วคำถามคืออายุเยอะแพงขึ้นเยอะไหมอ่ะยกตัวอย่างทางด้านเพศหญิงบ้างนะครับถ้าเราเทคแผน5ล้านนะครับ5ล้านอายุ 46-50 เบี้ยก็ยังไม่แพงเกินไปนะครับยังอยู่ที่ 30,000 เท่านั้นเอง นะครับคราวนี้สำหรับคนที่บอกว่า5ล้านมันก็น่าจะพอกันหลายๆอย่างแล้วขอความอุ่นใจนิดนึงนะครับขอแบบ25ล้านเลยนะครับแล้วก็25ล้านมันมากับ OPD ด้วยใช่ไหมครับ30ครั้งครั้งละ 2,000 มันดูคุ้มมากผมเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงสำหรับช่วงอายุที่คนส่วนใหญ่มักจะซื้อประกันนะครับจากที่เรากระโดดมา5ล้านไปเป็นแผน4 25ล้านเนี่ยสังเกตว่าเบี้ยดูคร่าวๆมันจะประมาณคูณ2แต่ความคุ้มครองมันคูณ5นะครับพร้อมกับได้ OPD พร้อมกับได้ Medic นะครับเรียกได้ว่าแผน4ก็เรียกได้ว่าโหจัดมาแบบเต็มมากๆสรุปง่ายๆนะครับ Health Happy เนี่ยแผนไหนก็คุ้มนะครับซื้อได้ทุกแผนเลยจะเอา1ล้าน5ล้านก็ได้นะครับหรือมีเงินอีกนิดนึงเพิ่มเงินคูณ2ความคุ้มครองคูณ5นะครับบวกกับมีอะไรที่โหลดเข้ามาเยอะเลยนะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ไหนเดี๋ยวผมให้เพิ่มอีกนิดหนึ่งแล้วกันเพราะส่วนใหญ่จะมีคนชอบถามซื้อได้อายุเท่าไหร่ นะครับก็อายุเริ่มรับประกันตั้งแต่6ปีถึง75ปีนะครับและสามารถต่ออายุประกันได้เนี่ยครับถึงอายุ84ปีก็คุ้มครองถึง85ปีนะครับคำถามต่อไปซื้อได้ตอนไหนซื้อได้เลยนะครับนักข่าวท่านไหนฟังแล้วสนใจอยากซื้อเนี่ยสามารถเดินออกไปโทรหาตัวแทนที่ดูแลท่านอยู่แล้วสามารถซื้อได้วันนี้เลย นะครับ สุดท้ายข้อมูลเพิ่มเติมถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเชิงลึกสามารถดูได้จากไหนนะครับในเว็บไซต์ AIA มีข้อมูลเรียบร้อยแล้วสำหรับแผนประกันตัวนี้นะครับหรือเดี๋ยวเราก็จะมีสื่อโฆษณาต่างๆออกไปให้ทุกท่านเห็นมากขึ้นเร็วๆนี้ นะครับ สุดท้ายนี้วันนี้เราคุยกัน Product เรียกได้ว่าแบบหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับให้ทุกท่านได้เห็นว่า AIA Health Happy เหมาเบิ้ลคุ้มมันดียังไงนะครับเดี๋ยววันนี้อย่างที่คุณแหม่มได้บอกก่อนหน้านี้ว่าเราก็จะมีทางสื่อโฆษณาให้ทุกท่านได้เห็นเป็นครั้งแรกด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับทำให้ AIA เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือดูแลคนไทยได้มากขึ้นต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเอกรัฐมากเลยนะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่าลงเวทีไปแล้วนี่ต้องติดต่อ